Tatee Story.
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Tatee Story วันนี้มิวจะพาทุกคนไปทัวร์ร้านเจ้เล้งที่ดอนเมืองค่ะ ขับรถเข้ามาก็จะเห็นแถวยาวเหยียดแบบนี้เลย เขากำลังเอาใบเสร็จไปแลกของรางวัลกันค่ะ มิวจอดรถที่นี่นะคะ แต่แนะนำให้จอดที่สนามบินดอนเมืองแล้วนั่งรถตู้ของเจ้เล้งมาดีกว่าค่ะ
ที่จอดรถค่อนข้างน้อยนะคะ มีแค่สองสามชั้นเอง จอดซ้อนพันกันเป็นแถวเลย ลงลิฟต์ยังไงต่อเนี่ย ชั้นนี้นะคะ ออกจากลิฟต์มาชั้นสองก็จะเป็นเสื้อผ้ารองเท้า ก็มีกระเป๋าด้วยนะ เออมีเสื้อผ้า มีกางเกง แล้วทุกคน อันนี้ตึกจอดรถใช่ไหม นี่ไงเขาถือถุงนี่มาจากตึกอื่นนะคะ ชัวร์เลยโหนี่เขาซื้อกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ซื้ออะไรกันบ้างอะ
มิวก็คงไม่ซื้อเยอะขนาดนั้นหรอกมั้งคะ <laughs> เดี๋ยวมาดูตอนสุดท้ายนะคะ ว่าจะเป็นอย่างที่พูดหรือเปล่าค่ะ ตรงนี้จะเป็นลานกิจกรรมแล้วก็ให้สมัครสมาชิกด้วยค่ะ ถ้าเราสมัครเนี่ยเราก็จะได้ของสมนาคุณนะคะ มิวก็ได้มาสก์มาแผ่นหนึ่งค่ะ
อืม ก็มีของนำเข้านะ พวกมาม่าเกาหลีก็มีค่ะ เหมือนดองกี้เลย เหมือนดองกี้เลยอ่ะ อันนี้เป็นเครื่องสำอางอ่ะ อุ๊ย โอ้ต่างหู มันมีพวกครีมทาผิวอะไรอย่างงี้ด้วย
มิวก็ plan ไว้นะคะว่ามิวจะเดินจากชั้นบนสุดลงมาทีละชั้นเลย เพราะว่าเดี๋ยวมิวจะต้องซื้อของหลายอย่างแน่ๆเลยนะคะ ก็จะได้ไม่หนักเกินไปค่ะ
ยี่สิบห้าบาท นี่จากประเทศอะไรขอดูหน่อย จาก จากไหนอะ ญี่ปุ่นหรือเปล่าอะ ลาเต้นะคะ รู้เดาว่าญี่ปุ่นนะ อืม น้ำเมลอน สี่สิบห้าบาท เขาก็จะมีเขียนบอกนี่เครื่องดื่มอัดลมผสมโซดาสไตล์ญี่ปุ่นกลิ่นเมลอน
ต้องเสร็จเหรอ
เออเนี่ยเหมือนที่ฝรั่งเศสเลยเนี่ย เนี่ยโฮเทน
อืม
โหไม่ต้องไปไกลถึงต่างประเทศก็ได้แล้วเนี่ย
อ๋อเราซื้อเป็นกล่องมาใช่ไหม
เออ
กล่องนี้เลย
ช็อกโกแลตอันนี้อร่อย นี่เป็นชาเขียวใส่นมซื้อสองแถมหนึ่ง ทำไมมันถูกขนาดนี้ล่ะ ละนองทีสี่สิบแปดบาท บุนโกกิ มาม่าเกาหลีเนาะ โตโกกิ โตโกกิ เท่าไหร่นี่ อันนี้เจ็ดสิบเก้าบาท มีห้าซอง ของเด็กเหรอ น่ากินจัง รสซุปถั่วเหลือง สี่สิบห้าบาท อืม มีพวกยาจีนด้วย มียาจีน มีเกากี้ เกากี้
ตรงนี้จะเป็นโซนโจ๊กคนอผงปรุงรสของคนอนะคะ จริงๆคนอเนี่ยเขาเป็นของเยอรมนีนะคะ แล้วก็ยูนิลิเวอร์เนี่ยซื้อมาเป็นของไทย แต่ว่าของญี่ปุ่นเนี่ยเจ้าของจะเป็นอายิโนโมโตะค่ะ
ใส่ไก่ทอด ห้าสิบห้าบาท นี่อะไรเอ่ย เป็นไข่ผงสำเร็จรูป เดี๋ยวนี้ทอดไข่ไม่ต้องใช้ไข่แล้วใช้ผงไข่ ใช้ผงไข่
อันนี้เป็นผงปรุงรสนะคะ คือเราสามารถต้มน้ำเสร็จแล้วก็เทผงนี้ลงไปแล้วก็ใส่หมูทานได้เลยค่ะ โซนนี้จะเป็นผงปลาค่ะ มิวชอบกินมาก
ผงปลาอันนี้อร่อย อร่อยมาก ใส่กับซุปมิโซะ คือดีมาก ใส่กับซุปมิโซะ เดี๋ยวเราจะซื้อไปใส่นะคะ พี่ นี่ ดูนี่ ผงปลา
ไม่ไม่รู้แบบเดียวกับที่เรากินป่ะ
มันเป็นรูปปลานี้แหละ
ยี่ห้อเดียวกันป่ะ จริงเหรอ
นี่ซื้อห้าแถมหนึ่งเลยนะอันละร้อยสามสิบเอง
เฮ้ยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
ค่ะ อยู่ได้แล้ว <laughs> มาเจเล้ง ไม่พลาดเลยค่ะ
ถ้าใครชอบทำกับข้าวนะ มิวแนะนำให้ซื้อซอสอันนี้ไปด้วยนะคะ มันเป็นซอสจากจีนนะ ปรุงรสพวกต้มจืดอะไรพวกเนี้ย คือเราหยดไปไม่กี่หยดอะอยู่ดีๆต้มจืดมันก็อร่อยเลยอะทุกคนคืองงมาก
พวกนี้ก็เป็นขนมค่ะขนม
เอาตะกร้าให้หมู
ขนมญี่ปุ่นนะ ราคาถูกมากอะทุก นี่ขนมอันนี้นะคะ เป็นเหมือนขาไก่ ขาไก่ของญี่ปุ่นอะ มันก็จะไม่รสเข้มข้นแบบของไทยหรอก มันจะเค็มๆนิดนึงอะ ไม่ ไม่ได้เค็มหวานแบบบ้านเรา อืม ป๊อกกี้ก็มีนะ ป๊อกกี้รสชาเขียวเนี่ย รสช็อกโกแลต แปลกๆเนาะที่แบบบ้านเราไม่ค่อยมีขายกัน ป๊อกกี้เอลซ่า ป๊อกกี้โอลาฟ ป๊อกป๊อก
It's funny how some distance makes everything seem small. And the fears.
ลอตเต้ก็มีนะคะ ช็อกโกพายนะ แล้วก็มีขนมชินจังด้วยนี่ ขนมชินจังนี่ นะ มีโดเรมอน แถมอะไรด้วยอ่ะ แถมสติกเกอร์เหรอ บิสกิตเนื้อกรอบกลิ่นชีส คือเดินไม่ถูก เลือกไม่ถูกเลยนะคะ ว่าจะซื้ออะไรดี มันเยอะมากอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบมีของแถม เออ อันนี้ราคาใกล้เคียงกับที่ญี่ปุ่นนะ ไม่ได้ถูกกว่าเยอะ ญี่ปุ่นก็ประมาณนี้ มันจะถูกกว่าหน่อยๆอร่อย
มีโลโบด้วยนะ แต่กล่องละสิบห้าบาทเอง
ไม่ จริงเหรอ ส่วนใหญ่ที่นี่แบบว่าชอบแถมนะ ห้าแถมหนึ่ง ซื้อห้าชิ้นแถมหนึ่งชิ้นอะ ขนมปี๊บแบบนี้ก็มีนะ กะทิสับปะรด กะทิคุกกี้ครีมวาซาบิ
จะไปลองของทอด
ห้องนี้หอมกาแฟมากๆ ทีอินวัน นี่ อันนี้ชาเขียวอันนี้อร่อยมาก มาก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  ชาเขียวญี่ปุ่นยี่ห้ออีโตยะ อ่ะ อร่อยมาก อันนี้สองร้อยสี่สิบบาท ซื้อห้าแถมหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลงข้างล่างนะคะ เราจะไปซื้อขนมต่อ เราถนัดเรื่องกิน <laughs> เรื่องสวยๆงามๆเราไม่สันทัด เหมือนดองกี้จริงๆอ่ะทุกคน ฟีลลิ่งมันแบบนั้นเลยอ่ะ ดูขนมญี่ปุ่นเต็มเลย น่าดูดิ เนี่ย ญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ยขนม ขนม ขนม ขนมเต็มไปหมด เนี่ย คิดแคทญี่ปุ่นเนี่ย รสอะไรคะเนี่ย รส รูบี้ช็อกโกแลต นี่รสอะไรเอ่ย นี่คือรส ดาร์กช็อกโกแลตคิดแคทมินิ ได้ขนมอันนี้ อยากลองกินนะคะ อันนี้คล้ายๆชิโร่นะ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า ลองก่อน อันนี้คล้ายๆชิโร่เลย ดูวันหมดอายุ
ของที่นี่นะคะเขาชอบขาย ห้าแถมหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อเยอะๆเนี่ยเราก็ควรเช็ควันหมดอายุไว้ด้วยนะคะ ซึ่งจากที่มิวเช็คเนี่ยส่วนใหญ่วันหมดอายุเนี่ยจะเลยไปอีกสองปีปีนึงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมิวรู้สึกว่าเออของที่นี่แบบเชื่อถือได้นะ แล้วก็ไว้วางใจได้เลย
อุ้ยห้าสิบหกบาทเอง
อยู่ดีอะ
เราซื้อในห้างหกสิบแปด อันนี้ห้าสิบหกคือแบบ เฮ้ยทำไมถูกอ่ะ
อ๋อนี่มีมีนี่ด้วยโหไม่ไม่ต้องเอากล่องบุบๆกัน
อุ้ยมีอีกมีอีกอุ้ย แบกไปเลยค่ะ สี่แพ็ค จัดไปเลยค่ะ สี่แพ็ค โอ้ เหลือเชื่อ เอาเต็มที่ บอกว่าซื้อน้อยไง โห ดูดิ ห้าเลยไหม ห้าเลยนะ ห้าแพ็คไปเลยอะ อุ้ย ถ้าเกิดมีน้ำอัลมอนด์ต้องถูกแน่เลยอะที่รัก มีแบตเตอเลี่ยนด้วย ที่แบตเตอเลี่ยนตรงนี้ก็มีขาย
ลงมาชั้นล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นโซนที่ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยชอบมากๆเลย ก็คือโซนเครื่องสำอาง ครีมโลชั่น อุปกรณ์เสริมสวยต่างๆนะคะ จะอยู่ชั้นนี้หมดเลย แล้วก็ราคาถูกมากๆด้วยค่ะ หลังจากนั้นมิวก็กลับมาทานข้าวแถวๆบ้านนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามดูจนจบนะคะ แล้วก็ใครที่กด subscribe มาก็ขอบคุณด้วยนะคะ จะพยายามทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ใหญ่มาก เขามีหลายตึกด้วย นั่นอะไรคะ อ่ะไม่รู้